สวัสดีครับทุกท่านกับผมปรเมศ จันทร์ศรีดีรับกลับเข้าสู่ Monster Hunter Wilds นะฮะ กลับมาเจอกันวันพุธแบบนี้กับช่วง Event Quest เช่นเคยนะฮะ เอาจริงแล้วเมื่อวันจันทร์เราเพิ่งมี Event Quest ใหม่อันหนึ่งเนาะชื่อว่า The White Wonder นะ แต่ว่าวันพุธเนี่ยเราก็มีมาอีกแล้วนะครับ ชื่อว่า Masterless Claws นะฮะ Quest นี้เนี่ยเป็น Quest ที่ให้ตัว Ancient Weapon Fragment นะครับ หรือก็คือวัตถุดิบที่เอาไว้ craft อาวุธ Artian นั่นเอง หลายๆคนน่าจะไม่จำเป็นแล้วสำหรับ quest นี้หรือไอเทมนี้นะฮะ ซึ่งเอาจริงๆแล้ว เอช อาร์ มันก็ไม่ได้สูงนะฮะ สี่สิบเอ็ด เอง รวมไปถึงก็มอนม่วงสามดาวอะไรอย่างงี้นะครับ แต่ก็เดี๋ยวเราจะลองไปเล่นดูกันนะครับ เอาจริงๆแล้วผมรู้สึกว่า Ebony Odogaron เนี่ย น่าจะหลาย quest แล้วนะสำหรับ Event Quest เนี่ย ก็ได้พบเจอมันบ่อยมากเลย แล้วก็นี่เป็นอีกเรื่องนึงที่ผมคิดว่าน่าจะต้องแจ้งนะ เพราะว่ารู้สึกว่าบาง quest เนี่ยจะมีโอกาสได้ไซส์ แต่ไม่ได้แปลว่าจะมีไซส์ให้ตลอดเวลานะครับ คือบางทีก็จะได้ไซส์แบบพิเศษที่มันกำหนดมาไว้นะครับ แต่ว่าบางทีก็จะไม่ได้นะ เพราะงั้น บางทีผมมาดูแบบเนี้ย มันไม่ได้ไซส์นะ แต่ว่าถ้าเกิดไปเล่น quest อีกสักรอบสองรอบก็อาจจะ มีไซส์โผล่มานะ เป็นไซส์ใหญ่ไซส์เล็กก็ว่านไปนะ ผมไม่เข้าใจแฮะทำไมเมื่อกี้ผมยิงแล้วมันไม่ติดชา แต่โอเค ติดแล้วก็คือติดแล้วแล้วกัน อ๋อผมโดน dragon ไปยิงไม่เข้าเลย เฮ้ยไหนดูสิ ผมจำไม่ได้แล้วนะว่าแต่ก่อนเนี่ยที่ผมตีแบบพวกอาร์คเวลมันจะ หากันอยู่ที่ Invest Quest หนึ่งเนี่ยมันจะต้องการอยู่ที่กี่ชิ้นกี่ชิ้นนะ แต่ว่าถ้าเกิดตัวนี้เนี่ยได้สอง สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ชิ้น ไม่เลวนะ พูดถึงแล้วอ่ะ เก้าชิ้นเลยนะ ตีกับมอนแบบไม่ได้เก่งอะไรมาก แล้วก็ใช้เวลาไม่นานนะครับ ได้ตั้งเก้าชิ้นเนี่ย ก็ผมคิดว่าน่าจะเป็น quest ที่เหมาะกับผู้เล่นใหม่นะครับ ที่ อาจจะมี เอช อาร์ สูงประมาณนึงละ แล้วก็เล่นกับเพื่อน แล้วก็ต้องการ boost ทำความเร็วเพื่อให้ได้ ในส่วนของ Material ให้ได้เร็วที่สุดนะครับ quest นี้ก็อาจจะเป็นอีกตัวเลือกหนึ่งที่ไม่เลวนะครับ อ่ะ และนั่นเป็นทั้งหมดนะฮะ ค่อนข้างจะสั้นๆ ง่ายๆ มีอยู่ quest เดียวนะครับผม จริงๆ แล้ววันนี้เองผมก็มี put out อีกหนึ่งวิดีโอนะครับ ที่เป็นเนื้อหาเกี่ยวกับ collaboration Final Fantasy สิบสี่ และก็ฝาก check out วิดีโออื่นๆ Monster Hunter Wilds ภายในช่องด้วยนะฮะ ช่วงนี้ Title Update ที่ สาม นะครับ น่าจะมีคอนเทนต์ที่ผมพยายามนำมาลงช่อง เรื่อยๆเรื่อยๆนะฮะยังไงฝากติดตามรับชมกันด้วย วันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ตามรับชมนะครับผมแล้วเดี๋ยวยังไงเราเจอกันในวิดีโอถัดไปนะครับ วันนี้ขอบคุณมากๆครับ สวัสดีครับ